ถ่ายแล้วเห็นน้ำตรงนี้ได้ไหมคะมาตรงนี้หน่อยโอเค ตอนนี้คุณลุงอยู่กับมีหลานไหม
ลงไปช่วยประชาชนอ่ะอย่าเน้นคอนเทนต์ว่ะอย่า5 4 3 2 1เว้ยแม่งใช้ไม่ได้ว่ะ มันดูแล้วมันทุเรศ
พวกเจ็ตสกีอ่ะมันเที่ยวไปแข่งเรือกันไปแข่งเรือกันไปเล่นกันนะครับ มันไม่ได้ไปช่วยคนไม่ได้ไปหยิบของคนเขาก็เลยบอกมีการยิงจริงๆอ่ะ
ก็ คิดได้ไงวะ ฮะ คุณคิดได้ไงวะว่าเขาไปแข่งเจ็ตสกีกัน
จากประเด็นกระแสดราม่ากรณีที่นายพิบูลอาจหฤหันปราการสมาชิกวุฒิสภาครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นเรื่องเขต8หาดใหญ่ว่าจากกระแสข่าวที่บอกว่าเขต8หาดใหญ่ยิงกันต้องบอกว่าพวกเจ็ตสกีไปแข่งเรือกันไปเล่นกันบางส่วนเขาเลยโกรธ แต่คนหาดใหญ่ไม่ได้ร้ายหลังจากที่พวกเจ็ตสกีไม่มีใครกล้าลงพื้นที่ตนเลยบอกเดี๋ยวลงเองก็ไม่มีอะไรทุกคนก็ยกมือไหว้เอาข้าวไปให้น่ารักกันทุกคนตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับทางด้านเต้อาชีวะอัครวุฒิบูรณพลครับก็ได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมกับระบุข้อความว่าคลิปยาวนิดพูดถึง2คนติดกระแสจัดไอ้จุดจุดจุดนี่มันนักแสดงชัดๆสสส้มเน่าและอีกคนก็ปากมึงนี่นะสวคยวคิดวิเคราะห์แยกแยะไอ้จุดจุดจุดเอ้ยอ่ะไปฟังกันครับ
สวัสดีครับผมเต้อาชีวะกลุ่มไทยไม่ทนนะครับวันนี้ผมมีเรื่อง เอามาให้พวกพี่ได้ดูนะครับสองเรื่องก่อนจะไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ
น้ำตรงนี้ได้ไหมคะมาตรงนี้หน่อยโอเค ตอนนี้คุณลุงอยู่กับมีหลานไหมอยู่กับมีลูกมีหลานอยู่ไหมที่ถ่ายแล้วเห็นน้ำตรงนี้ได้ไหมคะมาตรงนี้หน่อยโอเค ตอนนี้คุณลุงอยู่กับมีหลานไหม
เรื่องแรกนะครับทั้งสส และสวนะครับก็ทั้งสองนะครับทั้งคู่เป็น นักการเมืองนะครับไปรับเงินเดือนจากภาษีของประชาชน ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะพูดให้ท่านทราบนะครับ ลงไปช่วยประชาชนอ่ะอย่าเน้นคอนเทนต์ว่ะอย่า5 4 3 2 1เว้ยแม่งใช้ไม่ได้ว่ะ มันดูแล้วมันทุเรศมันดูแล้วมึงแม่งแบบ แย่มาก นะ ยิ่งสสทิศนานะสสเขตหนึ่ง โอ้โหพี่
น้ำตรงนี้ได้ไหมคะ
ต้องเรียกตากล้องอ่ะ ต้องเรียกตากล้อง
ตอนนี้คุณลุงอยู่กับมีหลานไหมอยู่กับมีลูกมีหลานอยู่ไหมที่ถ่ายแล้วเห็น
มาถ่าย แล้วผมว่า มันหมดเวลานะ
น้ำตรงนี้ได้ไหมคะมาตรงนี้หน่อย
พวกเราทุกคน มันหมดเวลาแล้วที่เราจะ
ตอนนี้คุณลุงอยู่
เจอนักการเมืองแบบเนี้ยนักการเมืองโซเชียล นักการเมืองที่เอาโซเชียลเป็นหลัก ไม่เคยลงช่วยเหลือประชาชน แล้วลงไปทีนึงก็เอาคอนเทนต์ทีนึง ดีไม่ลากเขาลงไปถ่ายคลิปในน้ำ โอ้ยผมเห็นลุงคนนั้นน่าสงสาร กว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากคุณนี่ผมไม่รู้ได้อะไรนะ คลิปมันมาแค่นั้นก็ไม่รู้ว่าช่วยอะไรไปบ้างอยากรู้ว่าเป็นข้าวกล่องน้ำหนึ่งขวดหรือเปล่าหรือไปนั่งมองตาปิ๊บปิ๊บมองตาปิ๊บปิ๊บแบบเนี้ย <laughs> ผมไม่รู้นะใช่หรือเปล่านะอ่ะพอมาถึงเรื่องที่สองแม่งฮาอีกเรื่องนี้ก็ฮาอีกสว ตามนี้เอา
การที่ว่าเขต8เนี่ยที่ข่าวลงไปว่ามีการยิงกันอะไรกันนะครับ มันอย่างนี้นะครับพวกเจ็ตสกีอ่ะมันเที่ยวไปแข่งเรือกันไปแข่งเรือกันไปเล่นกันนะครับมันไม่ได้ไปช่วยคนไม่ได้ไปหยิบของคนเขาก็เลยบอกมีการยิงจริงๆอ่ะ พวกนี้ไปเที่ยว ขับเล่นกันนะครับเขาก็เลยโกรธบางส่วนนะครับ
ก็ คิดได้ไงวะ ฮะ คุณคิดได้ไงวะว่าเขาไปแข่งเจ็ตสกีกัน คุณรู้ป่ะว่าน้ำตรงเขต8เนี่ยที่มันเข้ายากอะเพราะอะไรวะมันไม่ใช่เพราะลูกปืน ไม่ใช่เพราะลูกปืนเลย แต่สิ่งที่มันเข้ายากเพราะน้ำมันเชี่ยว น้ำมันเชี่ยวพอเข้าไปมันโดนกระแสน้ำเชี่ยวเข้าใจป่ะผมก็ลงแต่ผมลงไปตอนนั้นน้ำมันลดแล้วเหลือประมาณเอวโดยประมาณเอวหน้าอกเอว นะผมไม่ได้เข้าตามซอยผมอยู่ถนนหลัก ผมอยู่ถนนหลักคนออกมาได้ผมก็ฝากเขาไป ผมก็ลงไปครับแต่ท่านลงไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าท่านขับเจ็ตสกีเป็นเปล่า นะถ้าท่านขับเป็นเนี่ยท่านต้องรู้ดิ มึงต้องรู้ ว่าอะไรรู้ป่ะ ว่าน้ำแรงมึงก็ต้องบิดส่งแรงเครื่องไปอ่ะเขาไม่ได้แข่งกันหรอก ถ้าเขาไปแข่งกันน่ะแม่น้ำเจ้าพระยาสูงๆเขาไปแค่นั้นดีกว่า นะหรือเขาไปตามคลองตามบึงตามทะเลสาบตามทะเล เยอะแยะมากมายที่จะให้เขาแข่งกันไม่จำเป็นต้องไปที่พื้นที่ประสบอุทกภัยหรอกครับ รถลากเรือลงไปเนี่ยจากจังหวัดไหนอะ สมมุติก็มาจากกรุงเทพลงไปหาดใหญ่คุณว่ากันไกลไหมเดินทางกว่าจะได้ไปแข่งโอ้โหคิดได้ไงวะ มันมีชิงถ้วยไง คิดเยอะๆเว้ยสว มีสมองเยอะอย่าเอามันประดับหัวนะเอาไว้คิดเยอะๆอย่า พูดไม่ถูกเปลืองภาษีจริงๆนะตามนี้ผมเต้อาชีวะกลุ่มไทยไม่ทนสวัสดีครับ
นอกจากนี้ครับทางด้านเต้อาชีวะยังมีการตั้งคำถามถึงนักสิทธิมนุษยชนว่าคำถามจากใจผมเลยนะในฐานะคนไทยคนหนึ่งพวกคุณใช้สัญชาติอะไรครับเคยนึกถึงคนไทยไหมครับผมอยากให้คุณมาฟังคลิปนี้กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมเต้อาชีวะกลุ่มไทยไม่ทนนะครับเพื่อนๆเห็น กลุ่มนี้ออกมาเคลื่อนไหวหรือยังครับไปดูกัน ออกมาแล้วนะครับนักสิทธิมนุษยชน ในพื้นที่ประเทศไทยเรามีคนแบบนี้นะครับที่ห่วงสิทธิมนุษยชนกับบุคคลต่างด้าวจำนวนมากที่อยู่ในประเทศไทยน้ำท่วมเราต้องให้ช่วยเหลือเขาเราต้องเยียวยาเขา คำถามจากกูเลยนะนักสิทธิ์ กูอยากรู้จริงๆว่ามึงใช้สัญชาติอะไรวะ สัญชาติอะไรวะ มึงเคยเรียกร้องสิทธิให้กับคนไทยที่เดือดร้อนหรือไม่คำถามที่หนึ่งนะ คำถามที่สอง บนผืนดินประเทศไทยคนไทยแม่งเดือดร้อนกันเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนคน คุณเคยออกมาเรียกร้องไหม คุณเคยออกมาเรียกร้องกับรัฐบาลออกมาเรียกร้องกับ UN ออกมาเรียกร้องกับองค์กรสิทธิ์ของพวกคุณให้กับคนไทยไหม แต่พอต่างด้าวนะ แม่งทำอย่างเงี้ยคุณไปดูแล้วกันว่าจะให้พวกเราช่วยและเยียวยาเขาเหรอ คุณออกมาใช้พื้นที่สื่อของประเทศไทยเพื่อเยียวยาไอ้ต่างด้าวคนแบบนี้ใช่ไหมไปดูในการกระทำของมัน
ของขโมยนะเนี่ยไม่ได้ครับอะไรครับ ไม่ใช่ที่นี่ได้ไงอยู่ตรงนี้อ่ะพี่ เอ๊ะ อันตะกร้าอันเดียวได้ไงแล้วพี่ดูดิ
ไม่ใช่พี่ไม่เคลียร์มา
ดูอะไรอยู่นี่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อ่ะ เอาอะไรทำไมอ่ะบ้ามากนี่ ฮะ นี่ยกเขากันเลยเหรอ ตายแล้ว โอ้ นักเลย นักเลยนักเลย นักเลยนักเลย โอ้
เป็นไงครับปล้นระดมทรัพย์ ถ้าสิ่งของที่มันสามารถกินได้และประทังชีวิตมึงได้นะไม่มีใครว่าเลยมึงยกเบียร์ ยกไมโครเวฟยกของที่มันไม่ใช่ของกินอ่ะ มันไม่ใช่เป็นของประทังชีวิตอ่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าพวกมึงเป็นผู้ประสบภัยเหรอ มึงคืออะไรหรอวะมิจฉาชีพมึงคือโจร มึงคือพวกที่มาอาศัยแผ่นดินไทยแล้วเป็นโจร มันต้องโดนจับ ไม่ใช่ไปเยียวยามัน มันต้องโดนจับมันต้องโดนดำเนินคดีพวกนี้ต้องโดนดำเนินคดีและผลักไล่ออกจากประเทศไทยมันเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในประเทศไทย ซอกก่อนอยู่ในประเทศไทยแล้วก็จะมีพวกนักการเมืองนักสิทธิมนุษยชนพรรคส้มหรืออะไรก็แล้วแต่พวกมึง ออกมาอวยพวกมันจังเลย ออกมาเห็นใจพวกมันจังเลยมึงเอาไปเลี้ยงสักหน่อยดิที่บ้านมึงเอาไปเลี้ยงหน่อยพวกเนี้ยที่อยู่ในภาพเนี่ยเอาไปเลี้ยงหน่อยตามนี้เต้อาชีวะกลุ่มไทยไม่ทน
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02 481 5677 หรือ Line @Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%